สวัสดีครับพี่ๆ มื้อนี้บ่มีหยังครับผม มีแจ่วบองครับ หิวข้าวจนมือสั่นพี่น้อง ได้แจ่วบอง ได้แจ่วบองก็ชื่นใจแล้วครับผม แจ่วบอง แจ่วบองสูตรลับ สูตร <laughs> ลับ สูตรผัวฮักผัวหลง
นี่แน่ นี่ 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 นี่
จ้ะครับ นี่ๆ กินมา อิหยังกัดหน้าลูก แจ่วบองสางครับ
โอ้ย อย่างนั้นนั่นพ่อ โอ้ นี่ นี่แหม
ง่ายๆ พี่น้อง หิวข้าวมาก มีแจ่วบองกระปุกเดียวก็อิ่ม เหลือ คุย มีผัก
ว่าคือ ขอให้สอนหนูมาตก
แซ่บครับพี่น้อง
คือเคยได้น้ำตก
มัก
บ่ต้องกินหยัง หรูหรา
เนี่ยไปเบิ่งบักหุ่งให้แม่ดู มันสุกแล้วบ่นี่ หันสิเลย ไปเบิ่งดู มันสุกไหม
จ้ำ จ้ำมัน
เผ็ดไหม
จับเผ็ดนิดนึง พอ ไปปากเลย ลองกินมึง ลองกินมึง จะอยู่โรงเรียนคือกินผัดกะเพรา
มันบ่ใช่ที่
บ่ใส่พริกบ่ มื้อนี้กินข้าวกับหยัง
พอเขาพอ
ข้าวผัด
ผัดแซ่บคือแม่ผัดบ่
อืม
ฮะ
แบบ ว่าของเราแบบ ว่าแบบ
โอ้อาหารเขาเจ้าก็เฮ็ดอ่อนลง
เออ ไม่มีอะไรเลย เรา ใครขับ
สมัยแต่กี้ข้อยบ่มีอาหารกลางวันเนี่ยข้อยบ่ได้กินได้อาหารกลางวัน เรียนหนังสือ
จะมากินบ้าง
พักเที่ยงมากินบ้าน ลางเที่ยก็ห่อข้าวไปเอง
เดี๋ยวนี้ดีเนาะมีอาหารกลางวันเนาะ
โรงเรียนอยู่ใกล้บ้าน โรงเรียนอยู่บ้านนะ ระบบการศึกษา ดีขึ้น
อาอีกอะไร
เอาอีกก็จำ
ข้าวใกล้หมดแล้วอ่ะ ใครกิน
หืม
ใครกินข้าวหมด
จ้ำจ้ำนิดเดียวเออ
เยอะ
แม่ ต้องหัดกินลูก โตแล้วอยู่จะอยู่ป.1แล้วต้องกินเป็นส้มตำอะไรต้องกินเป็น พ่ออายุเท่าหนูพ่อกินป่นปลาส้มตำเผ็ดๆได้แล้ว
นี่เนี่ย
ฮะ มันก็
นี่เนี่ย
ออกนมป.2ป.3ออกนม เอา อยู่บ้านคือหิวข้าว ไปขายของคือบ่หิวข้าว มันได้เฮ็ดงานเนาะ อยู่บ้านก็เฮ็ดงานคือหยังอ่ะ
หมดแล้ว
อร่อยเหรอ
มันแนมเห็นแนวกินซื่อๆ
เดี๋ยวแม่ผัดข้าวให้
น้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่จะทอดไก่ให้
ฮะ เออทอดไก่แก้วดิ น้ำผลไม้ อยู่ในตู้น่ะ เล็กน้อยคือมือมันไม่ค่อยกิน อาหารบ้านห้องต้องทำให้มันกินที่นั่น ปนปูปนปลา กระดงกระแดกอาหารไหนจับ กินจะฟาสต์ฟู้ดสตรีทฟู้ดหลายมันกับเนาะ บ่มีเงินซื้อเด้อ ซุมื้อนี้มี ตาหน่อยกับแพรวาบ่ค่อยได้ใช้เงินหรอก มีแต่ลูกส่วนมาก ซื้อของให้ลูก พ่อแม่ก็ซื้อกับข้าว นิดๆหน่อยๆ อยากอมฮ้อนก็แบ่งครึ่งกันพ่อกับแม่ ซื้อฮ้อนมาฮ้อนก้อนละ5 บาทพู้นเดะซุมื้อ ลางเทื่อแพรวาก็มาบดบดบด ฮ้อนแหมฮ้อนแฮกแหมพี่น้องเราก็มาสากกระเบือตำตำตำแล้วก็เราก็ เอาข้าวจ้ำ แม่นบ่แม่
เอาปู
มันเป็นตาหน้าสาคักเลย นั่นก็
เป็นน้ำได้ไหม เอา แซ่บเฉยพี่น้อง
เบิดหรอ
เอาเขาให้มา
ป้ากินไปแดกเบิดนะ
เออ
ปัดทิโท
เอาเขาให้มาเหมือน
โอ้
เหลือปั่นหนึ่ง เจ้าของหิวสั่นเลยเมื่อกี้
เป็นเบาหวานแล้วบ่
ถึงงานมีที่ไหนมั้ง
อยากช่วยพ่อ
อยากช่วยพ่อกิน เบาหวานมันเป็นจั่งใด
หิวข้าวนี่ สั่น เวลาหิว
เออ
ตาพร่าตามัวไปทั่ว
ย้านเบาหวานขึ้นติ คือบ่กินของหวานจักเทื่อ
เฮ้ย
ก็บ่กิน
ขนมปังราดนมหั่น
โอ้ ติ แม่นบ่
แนวของหวาน
ติ ขนมปังราดนมติ ตาหน่อยมักกิน
เจ้าเห็นข้อยกินจักเทื่อบ่ ข้อยบ่ค่อยกินเด้จั่งซั้น
ขนมปังนะ ขนมปังเป็นแผ่นนะพี่น้อง แล้วก็ตามคาบราดนม กินแล้วมันอยู่ท้องบ่ แม่บ้านซื้อมาให้
ทีนี้กินไก่ทอดนะตอนเย็น โอเคไหม
รู้แล้ว
ถ้าไปซื้อในเซเว่นหรือซูเปอร์ของฟาร์มเฮาส์ของอันนั้น มันแพงพี่น้อง แพรว่าเราก็จะไปซื้ออยู่ร้านขายอาหารปลาแหม ร้านฟิชชิ่งแหม เราก็ไปซื้อขนมปังนั่นน่ะมาให้
บ้า บ้า
มันจั่งได้หลาย อยู่ร้านฟิชชิ่ง แซ่บ สวัสดีครับ แซ่บครับ ข้าวหมดติบเลยกับแจ่วบอง ไปก่อน บ๊ายบาย